กับคลิปแบบว่าคอนเทนต์ล่าสุดของมิ้วกี้
ค่ะก็
อะไรยังไงคะ
ก็เรื่องมันมีอยู่ว่า คือรักอะไปเดิน
อืม
เอ็มควอเทีย
อืม
แล้วก็บังเอิญเจอเขา แต่เราอะรู้จักเขาอยู่แล้ว เพราะว่าเขาอะเป็นแบบแม่มิ้วกี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราอะดูเขาตั้งแต่สมัยเราเป็นสาว แล้วทีเนี้ยเขาก็เดินผ่านไปรอบนึง
อืม
แต่เราเห็นเขาแอบมองเราแป๊บนึง เราก็แบบ
อืม
อ่าค่ะ แค่นั้น แล้วเสร็จแล้วเขาก็เดินกลับมา แล้วเขาก็แบบเหมือนพี่ฝ้าย พ่อหนูเลยค่ะ ค่อนข้างจะแพรวพราวมาก เข้าช้างเดินเข้าไปหาเขาก่อน พอเสร็จแล้วปุ๊บเดินเข้าไปหาเขา
อืม
เขาก็ไอเสือมานี่มานี่ถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เลยขอ contact ไว้ แต่ว่าคือความรู้สึกเราเราก็แบบปลื้มเขาอยู่แล้วค่ะ
อ่ะ
แล้ววันนั้นเขาก็ไลฟ์สด แล้วเราก็เลยเอ่อแกล้งๆแซวว่าแบบเออถ้าได้เดทด้วยกันสักครั้งคงจะดีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเราก็ชื่นชอบเขาเป็นแฟนคลับเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เราไม่คิดว่าเขาจะตอบกลับมา
อืม
แล้วเขาก็อ่าผู้จัดการก็เลยโทรมาค่ะว่าแบบขอคิวหน่อยอะไรเงี้ยอยากไปเดทด้วยวันหนึ่ง แล้วเราก็ทุกอย่างก็รวดเร็วมากค่ะ
อืม
แล้วก็ได้เจอกันครั้งที่สองก็ตอนที่ไปเดทด้วยกัน
อืม
แล้วก็ moment ที่ทุกคนเห็นก็ no script ค่ะ ไม่มีอะไรเลย เขาบอก คือเขาบอกทุกอย่างคือตามนั้น รักก็เซอร์ไพรส์ในทุกๆเหตุการณ์ที่แบบที่ขึ้นมา อันเนี้ยคือจริงๆอะรักไม่รู้ว่ามีจุ๊บด้วย แต่คือเหมือนก่อนเล่นเกมเขาก็บอกว่าเออจะแบบเป็นเกมนะ
อ่า
จะแบบกุ๊กกิ๊กนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เราก็อ่ะได้ เราก็ใจใจอยู่แล้ว แล้วเขาฝั่งเขาก็ใจใจด้วย เราก็เลยอ่ะมาเลยได้เลย รู้สึกดีใจที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบว่าเขารู้สึกดีด้วย แล้วก็แล้วเราก็ชื่นชอบในตัวของเขาอยู่แล้วด้วย เป็นผู้หญิงที่แบบเก่ง strong แล้วก็คุณแม่มิ้วกี้สวยเซ็กซี่ซูซ่าตอนแรกอะหนูเกรงมาก คือหนูไม่เคยไปถ่ายงานที่ไหนแล้วเกรงขนาดนี้ คือไปทำงานร่วมกับใครอะไรเงี้ย ไม่เคยเกรงแต่คือเราเจอตัวแม่ไง แต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็แพรวๆแล้วนะ แต่พอเราไปแบบไปอยู่กับเขาจริงๆ เรารู้สึกว่ารักตัวหดเล็กลงเล็กลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าพอเหมือนแบบเราก็แบบพูดคุยกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเออมัน relax แต่ว่าแล้วมันก็มีครั้งที่สามที่เราไปเจอกันอีกก็คืองานทีวีพู
อืม อืม
แต่ครั้งเนี้ยเรารู้สึกว่าเราเกรงกว่าเดิม รู้สึกเขินกว่าเดิม แล้วเขาก็เขินเรามากกว่าเดิมเหมือนกัน
อืม
ค่ะ ก็คิดว่าอยากจะมีโอกาสเจอครั้งที่สี่ที่ห้าอยู่ เห็นไหมมันเป็นเหมือน feel ที่แบบว่าเราอยากจะเป็น time ร่วมกัน แล้วก็เหมือนตัวเขาก็เหมือนเป็นครั้งแรกที่เขาเปิดใจให้ผู้หญิง เพราะว่าเขาบอกเลยว่าเขาว่ามีแฟนเป็นผู้ชายมาตลอด
อืม
ไม่เคยมีแฟนเป็นผู้หญิงเลย ซึ่งเราเองไม่ได้เป็นแฟนนะคะ เป็นแฟนคลับนะคะ แล้วก็พอไปอ่าเขาเจอรักวันนั้น เขาก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนนี้แบบเท่จังอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยพอได้ได้ได้ไป
อืม
kiss กันก็เลยไม่รู้ค่ะว่า spark หรือเปล่า ก็ไปถามเขาดูฝั่งนั้นก็ชงแฟนคลับหนูตอนนี้แบบพี่รักหนูจะตอบเขาว่ายังไงดีเขาถามหนูว่าพี่เป็นคบกับพี่มิ้วกี้หรือเปล่าหรอกตอบเขาไปว่าพี่เป็นแฟนหนูค่ะ
แต่จริงๆเหมือนผู้จัด
อื
ใช่ไหมคะ
ม แล้วเรารู้สึกยัง
คือรักก็ตกใจตอนที่เขาโพสต์รูปนั้น เพราะว่าเราอ่ะก็โพสต์แต่เรา save save คือปากอ่ะไม่โดน เพราะเราก็แบบ
อืม
save เขา เพราะว่าเราก็
อันนี้คือครั้งแรก
ค คะ
ครั้งแรกใช่ไหมที่ที่ที่
ครั้งแรกของเขาค่ะ แล้วเขาก็ตอนนั้นเราก็ save เขาไม่ไม่อยากจะลงที่แบบจุ๊บปากอยากให้คนไปดูเอง แต่ว่าพอเห็นเขาลงรูปนั้นเราก็ตกใจเหมือนกัน แต่เราก็รู้สึกว่าเขาให้เขาให้เกียรติเรามากๆเลยกับแบบแคปชั่นที่เขาเขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าคนที่ไม่ได้ดูคลิปอาจจะเข้าใจว่าแบบเฮ้ยเป็นแฟนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ แต่ก็อยากให้ไปดูคลิปค่ะมันเป็นอะไรที่แบบ moment ที่น่ารักค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเปิดใจกับ แอล จี บี ที คิว มากขึ้นกับเอ่อผู้หญิงรักผู้หญิงหรือผู้ชายรักผู้ชายกับทุกเพศสภาพสำหรับรักแล้ว อ่าไม่มีเพศสำหรับแล้วไม่มีคำว่าเพศ ตัวรักเองแล้วก็เปิดใจว่ารักเป็นคนที่ไม่ได้มีเพศ เป็น queer ที่เราจะรักใครก็อยู่ที่คนนั้น เขาเป็นคนยังไง เขาเป็นอะไรอยู่ที่เขาค่ะ ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นเพศอะไรหรือเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย ก็เขายุ่งค่ะเขาทำงานแต่จริงๆแล้วรักอยากให้มันเป็นเรื่องของแบบ
คุยกันเรื่องข่าวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือทุกครั้งที่รักเจอเขาอะรักจะรู้สึกเซอร์ไพรส์แล้วก็มันเป็นความรู้สึกแบบ ชุ่มชุ่มฉ่ำหัวใจ แล้วก็ไม่อยากให้อะไรมันเร่งเร้าแล้วรัดตัวเกินไป ไม่อยากให้มันรีบร้อน อยากให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ใช่เขาเองเขาก็ผ่านอะไรมาเยอะ แล้วเขาก็ตอนนี้รักรู้สึกว่าเขาต้องการกำลังใจมากที่สุดในทุกๆอย่างรักเองก็อยากเป็นคนหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้เขา จะดามใจไหมก็ถ้าทำให้เขารู้สึกดีได้ก็ก็ดีค่ะ <laughs> ก็ ก็ลองจิ้นดูค่ะ อาจจะอาจจะเป็นไปได้ค่ะ
ดูเราเขินเนอะ
<laughs> คือคือเราไม่อยากบอกว่าเราไม่อยากเรียกร้องเขาเลย คือรักเองอะแล้วเขาเองเขาก็ให้ space รักมาก ในการแบบในพื้นที่ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะแบบว่าไม่ไม่คือไม่รุกล้ำคือบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยแบบ นู่นนี่นั่นกับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเขาอะให้ space รักมากๆ แล้วเราก็ให้ space รักเขาเหมือนกัน แต่ทุกครั้งที่เราเจอกันเราจะสัมผัสได้ถึงแบบอะไรบางอย่างในสายตาเขาในการ take care ของเขาคือเราจะบอกว่าหน้ากล้องกับหลังกล้องเขาเหมือนกันเขาดูแลรักหน้ากล้องอย่างไงหลังกล้องเขาอะก็ทีรักแบบนั้นเลยเขาเรียกรักว่าพี่รัก
อ๋อ
ส่วนรักรักก็เรียกเขาว่า พี่มิ้วกี้ใช่แต่เขาก็คือไม่มีใครเป็นน้องค่ะเป็นพี่หมดเลย
อ๋อ
ก็ไหลลื่นก็ให้เป็นธรรมชาติเลยให้มันลื่นไปตามธรรมชาติ ใช่